อืม บาเบลัส <laughs> ว่าไงไอ้คนเท่นายมาทำอะไรป่านนี้ล่ะฮะ คนเจ๋งๆอย่างนายก็ต้องหลับต้องนอนเหมือนกันนะ ฉันฝันร้ายน่ะ นายมานอนกับฉันในห้องของฉันได้ไหมอ่ะ ฉันไม่อยากนอนในห้องนี้อะมันสกปรกเลอะเทอะได้สิไอ้ตัวน้อยนำทางไปสิ ฉันต้องการให้นายคอยปกป้องนะ <laughs> อ่า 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 เอ๊ะ
อืม
ซัน
โอ้ โทษทีพับ ฉันทำให้นายตื่นเหรอ
นายฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
อืมอืม
มามา ไปนอนกันเถอะ
อืมอืม เฮ้เฟล
เฮ้ย เอ้ยอะไรของนายอีกเล่าเปลี่ยนเสื้อไม่พออีกหรือไงฮะ
ฉันรักนายนะ
เออ
เออ ฉันแค่ล้อเล่นเองนะ
ถึงกับสลายกันเลยทีเดียว